สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมนายสิทธิโชค จินุกูล ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านนาหลวงประชาพัฒนา ตำบลสะเอียบ อำเภอ2จังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1ปัจจุบันนะครับทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3รายวิชาคณิตศาสตร์ครับผมนะ เท้าประวัติการทำงานนิดหนึ่งนะครับ ประวัติด้านการทำงานนะครับก็คือบรรจุรับราชการปีพ.ศ. 2561 ที่โรงเรียนวัดพระประธานพรนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่จนถึงปีการศึกษานะครับ หรือว่าปีพ.ศ. 2566 ครับผมนะครับ ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านนาหลวงประชาพัฒนาจังหวัดแพร่ครับผมนะฮะ แล้วก็นะครับได้ศึกษาหรือว่าได้สอนอยู่โรงเรียนนะครับ บ้านนาหลวงประชาพัฒนาเนี่ยเป็นเวลา 1 ปีครับผมก่อนที่จะทำการอัดคลิปแล้วก็ บันทึกนะครับคลิปวิดีโอเพื่อขอมีวิทยาฐานะนะครับผมนะครับ ตามบริบทของโรงเรียนบ้านนาหลวงประชาพัฒนานะครับผมเป็นสถานศึกษานะครับที่ตั้งอยู่นะครับในพื้นที่ลักษณะพิเศษครับผมก็คือพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารนะครับผมนักเรียนส่วนใหญ่นะครับจะเป็นนักเรียนในพื้นที่แล้วก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะครับก็คือชนเผ่ามาลาบีนะครับผม จากการวิเคราะห์สภาพปัญหานะครับในการเรียนการสอนที่กระผมนะครับได้จัดการเรียนการสอนมานะครับ1ปีนะครับผมโดยผ่านกระบวนการนะครับ PLC นะครับผมพบว่านะครับผมนักเรียนนะครับ เรื่องแรกก่อนนะครับ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3นะครับยังขาดทักษะและกระบวนการในทางคณิตศาสตร์ครับผมในด้านการเชื่อมโยงความรู้ต่างๆนะครับผมและเนื้อหาสาระนะครับด้านพีชคณิตครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์และกราฟนะครับ ที่เป็นเนื้อหานะครับที่ต้องนำไปใช้ในระดับที่สูงขึ้นนะครับผมนะฮะ เรื่องที่2ก็คือนักเรียนยังขาดความกระตือรือร้นในการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับผม ฉะนั้นนะครับผมจึงมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็มุ่งเป้าไปที่ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ก่อนเลยนะครับผมในการปรับพื้นฐานนะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในสาระต่างๆนะครับและเน้นเนื้อหาที่จะต้องนำไปใช้ต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ เนื้อหา ที่ สามารถนำไปใช้ในระดับที่สูงขึ้นได้ก็คือการเขียนกราฟและก็ความสัมพันธ์นะครับผมของสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะครับผมในระดับชั้นม.1 นะครับผมจะมีทักษะการวาดกราฟครับผมนะครับทักษะการเขียนกราฟตัวนี้สำคัญที่จะนำไปใช้ใน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2และก็ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ ก็ผมจึงเน้นหนักไปที่นักเรียนชั้นม.1 เพื่อจะปรับพื้นฐานเด็กม.1 เนี่ยให้มีความรู้นะครับเกี่ยวกับการวาดกราฟในระบบพิกัดฉากนะครับผมนะ แล้วก็สามารถนำความรู้ตัวนี้ไปสามารถไปต่อยอดนะครับในเรื่องต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเรื่องกราฟเนี่ยสามารถนำไปใช้ใน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ก็คือการแก้ระบบสมการ2ตัวแปรนะครับผมผ่านการวาดกราฟเส้นตรงนะครับผมหรือเป็นการวาดกราฟพาราโบลาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับผมดังนั้นนะครับในฐานะ ครูผู้สอนจึงได้พัฒนาสื่อและก็การเรียนการสอนก็คือสื่อจาก PowerPoint ครับมาช่วยในการแสดงการวาดกราฟตลอดจนนะครับได้รางวัลนะครับ โดยใช้รางวัลนะครับให้รางวัลกับนักเรียนนะครับในการเรียนการสอนเพื่อกระตุ้นนะครับให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการเรียนการสอนนะครับจากสภาพปัญหาข้างต้นนะครับผมก็ผมจึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่จะแก้ปัญหาให้กับนักเรียนนะครับ ในเรื่องของการเขียนกราฟและก็ความสัมพันธ์เชิงเส้นนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับผมเพื่อไว้เป็นพื้นฐานในการต่อยอดความรู้ในระดับที่สูงขึ้น โดยตัวกระผมนะครับได้จัดการเรียนการสอนนะครับผม โดยผ่านกระบวนการของ Active Learning ครับเข้ามาช่วยนะครับผมในการจัดการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับให้ผู้เรียนได้เรียนอย่างมีความสุขและก็มีการจัดกระบวนการนะครับให้กับนักเรียนนะครับได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยผ่านกระบวนการกลุ่ม นอกจากนั้นนะครับยังมีแบบฝึกหัดนะครับยังมีแบบฝึกทักษะในการเรียนนะครับ ให้นักเรียนนะครับได้ฝึกทักษะของตนเองอยู่เสมอเพื่อพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการเขียนกราฟให้ดียิ่งขึ้นนะครับโดยกระบวนการที่ผมใช้ในการจัดการเรียนการสอนก็คือ 4 step นะครับหรือว่า4 step model ตัวนี้นะครับ step ที่1นะครับก็คือนะครับขั้นการนำเข้าสู่บทเรียนนะครับการนำเข้าสู่บทเรียนของผมเนี่ยจะใช้เป็นเกมเรื่องเล่าหรือว่าสถานการณ์ที่เจอในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับเพื่อดึงดูดแล้วก็กระตุ้นให้กับนักเรียนตอบคำถามที่อยู่ใน บริเวณ รอบๆตัวเองนะครับผม step ที่2ก็คือการนำเสนอปัญหาครับหรือว่า แล้วก็เป็นการเรียนรู้นะครับการนำเสนอปัญหาก็คือการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานครับการนำปัญหานะครับมาให้กับนักเรียนร่วมกันวิเคราะห์นะครับโดยมีครูนะครับคอยสอนคอยให้คำแนะนำหรือว่าครูนะครับแสดงวิธีการหาหรือว่าพานักเรียนวิเคราะห์พานักเรียนทำนะครับผม step ที่ 3 ก็คือฝึกฝนปฏิบัตินะครับ ขั้นฝึกฝนปฏิบัตินะครับ ขั้นนี้ก็คือจะมีการปฏิบัตินะครับ โดยผ่านกิจกรรมกลุ่มครับ แล้วก็การออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับนักเรียนครับผม และก็ให้นักเรียนนะครับ หรือว่าให้เพื่อนร่วมห้องเนี่ยให้คะแนนในการทำงานของแต่ละกลุ่มด้วยครับ เพื่อกระตุ้นแล้วก็ฝึกการสังเกตให้กับผู้เรียนนะครับ step ที่4ครับ ก็คือขั้นประเมินผลและสรุปผลการเรียนรู้ครับ คือ การประเมินให้คะแนนนะครับ นักเรียนนะครับทุกๆคนนะครับจะมีส่วนร่วมนะครับในการให้คะแนนเพื่อนๆนะครับ ผ่านกิจกรรมกลุ่มนะครับรวม ซึ่งจะมีครูนะครับที่จะให้คอยคำแนะนำแล้วก็ให้คะแนนเพื่อเป็นแรงกระตุ้นนะครับผม นะครับ หลังจากการให้คะแนนเสร็จนะครับ จะให้นักเรียนนะครับร่วมกันสรุปวิธีการหาคำตอบในแต่ละเรื่องนะครับที่เรียนนะครับ อาจจะสรุปเป็นแผนผังความคิดหรือว่า mind mapping นะครับเข้า ตามความเข้าใจของนักเรียนนะครับในทุกชั่วโมงนั้นๆ ก็คือพูดตามศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับ พอเวลาเราเรียนเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ผม ยกตัวอย่างเรื่องที่ผมนำมาเป็นประเด็นปัญหาในวันนี้ก็คือการเขียนกราฟแล้วก็ความสัมพันธ์นักเรียนสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าขั้นที่ 1 พอนักเรียนเจอโจทย์นะครับ นักเรียนสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่านักเรียนจะทำยังไงนะครับผม step แรกนักเรียนเจอโจทย์ปุ๊บนักเรียนต้อง จัดรูปให้อยู่ในรูปของสมการเส้นตรงได้นะครับ หรือว่าจัดรูปเสร็จนักเรียนอาจจะหาค่า A B C ได้นะครับผมต่อยอดไปจนถึงการหาคำตอบได้นะครับ แต่ละเรื่องแต่ละ ชั่วโมงอาจจะมี step การคิด ไม่เหมือนกันนะครับผมนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนในแต่ละครั้งนะครับ ก็ยังพบปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ ในการเรียนการสอนนะครับ ก็คือนักเรียนเรียนแล้วลืมครับ เนื้อหาเดิมๆที่เรียนผ่านมานะครับ ไม่สามารถนำความรู้นะครับ เรื่องเดิมๆมาเชื่อมโยงกับเนื้อหาที่ต้องเรียนในชั่วโมงนั้นๆได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมนำเรื่อง การเขียนกราฟนะครับของสมการเชิงเส้นนะครับ ของสมการ2ตัวแปรเนี่ย คือนักเรียนไม่สามารถ ลืมเรียนแล้วเอ้ยมันคือการ บวกลบจำนวนเต็มเนี่ยนักเรียนยังเอ้ยลืมลบ2คูณ2บวก4ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ คุณครูก็เลยคิดว่าเอ้ย จะนำปัญหาหรือว่าความรู้พื้นฐานที่จะต้องนำมาต่อยอดในชั่วโมงนั้นๆนะครับ เอาไปอยู่ใน step ที่1ครับ ก็คือการนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ มาใช้ในการแก้ปัญหาในชั่วโมงนั้นๆ คือยกตัวอย่างปัญหาที่ผม นำมานะครับ ก็คือการเขียนกราฟ เนื้อหาที่ต้องใช้ก็คือเรื่องสมการนะครับ การแก้สมการนะครับ การบวกลบจำนวนเต็มนะครับ ตัวนี้ผมก็จะนำ แล้วก็การเขียน แผนภาพจุดนะครับ การพลอตจุดในระบบพิกัดฉากนะครับ ตัวนี้ผมก็จะนำความรู้เหล่านี้มาเป็นส่วนหนึ่งของการนำเข้าสู่บทเรียนนะครับผมในชั่วโมงนั้นๆนะครับก็ผมก็คิดว่านะครับจากความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะจะส่งผลต่อการพัฒนาการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเขียนกราฟ ความสัมพันธ์เชิงเส้นของสมการ2ตัวแปรนะครับผมและขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ เป็นอย่างสูง ขอขอบคุณมากครับ